ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ในช่วงไม่มีอะไรจะทำกับ Dragonball Legends นะ วันนี้เรามาลองอัตราคริ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันดีกว่านะครับ ถามว่าทำยังไงให้ได้อัตราคริ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือโกคูตัวละครนี้นะ โกคูบูเนี่ย จะได้ Cri Rate ตอนสลับตัวนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบ วินั่นเองนะครับ แล้วก็ Super saiyan บาดักนะครับ ตัวละครนี้นะครับ เซนใครไม่เซนใครก็น่าจะไม่ต่างกันนะ ก็คือได้ ได้ Cri Rate อันนี้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สิบห้า วินะ ก็คือถ้าสลับซ้อนทับกันก็จะได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ตัวชูโรงนะครับในการได้รับ cri damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นลูกรักต่างจักรวาลนะครับ กับโกจิต้าภาค movie นะ เป็นจักรวาลคู่ขนาน ไม่ใช่จักรวาลหลักนั่นเองนะ แต่ก็พอเล่นได้นะครับ แล้วก็ Equipment นะครับ ใส่เป็น base cri ทั้ง สาม ชิ้นเลยนะ ก็ราวๆชิ้นละ สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเลยนะ โอเค แล้วก็เบจิต้านะครับ ที่มีเซตอบินะครับ ในการ buff cri damage ด้วยนะครับ อีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เรียกได้ว่าถ้าติดมาก็โคตรจะแรงเลยนะ โอเค เรามาดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ ว่าจะติดน้อยติดบ่อยแค่ไหนนะมาครับ เจอเป็นฟิวเจอร์นะ โอเค ใช้เป็น สาม ตัวนี้แล้วกันนะ เพราะต้องลงอย่างนี้ทุกเกมนะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะ มาครับ โอ้ โดนดักสีก่อนครับ ต้องรีบสลับนะ สลับบ่อยๆนะ เพราะว่าเนี่ยตอนนี้เราเสียเวลา buff ของโกคูไปแล้วประมาณ สอง วินะครับ โอเค สลับเลย ตอนนี้เรามี double buff นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตีนะ โอ้ยแย่ละ วิธีดูว่า double buff หมดตอนไหนก็ดูที่โกคูม่วง cooldown กลับมานะ เนี่ยแบบนี้แสดงว่าหมดแล้วนะครับ โอ้ แต่ว่าแรงอยู่นะครับ พลังของ damage แล้วไปสองใบครับ บิน เอาใหม่ หลบ กด main โอ้โหหลบได้ครับ โอเค ต้องปล่อยโกคูแท้งไปก่อนครับ โอ้ โดนดักสีว่ะ คงต้องเปลี่ยนแล้วนะ กดการ์ดเขียวครับ โอเค ตอนนี้ double buff damage มีเวลาอยู่ สิบ วินะครับ หายไปแล้ววิหนึ่งนะ ดูจากการเปลี่ยนตัวของโกคูบูสีม่วงเป็นหลัก บัสไปก่อน โอ้เอาแล้วหน่วง อืม เรียบร้อย ไม่ได้ใช้อีก บอกเลยว่าใช้ยากมากๆนะครับ เราก็ไม่รู้จะทำมาเพื่ออะไรด้วยนะ <laughs> ทดสอบอะไรวะ โอเค โดนไปแรงมาก โอ้โห แล้วไรซิ่งตัดเลยครับ โอเค คลิปแรกก็ไม่สำเร็จว่ะ <laughs> โอ้ ตายก่อนละ เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไร ถือว่ามาทำฆ่าเวลาแล้วกันนะ ผมไม่มีอะไรทำจริงๆตอนนี้ในหัว ก็เลยมาลองอะไรที่ลองอยากทำดูนะครับ แต่ว่าไม่สำเร็จแล้วก็ไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะ คลิปคลิปได้มาเพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่าไปใส่เป็นแท็ก Super saiyan หมดมันจะดีกว่านะ โอ้โกฮัง มา buff Cri Rate แค่ตัวเดียวก็พอแล้ว หลบ โอเคครับ ได้เวลาแล้วเพื่อน โอ้โห แรงอยู่นะ ยิ่งโกจิต้าด้วยครับ ยิ่ง strike ก็ยิ่งแรง ยิ่ง blast ก็ยิ่งแรงครับ โอเค blast ไหมครับ โอ้โห เรียบร้อย โอเค เปลี่ยนบาดักครับ ปึ๊บ การ์ดเขียว โอเค แต่ว่าผมอยากจบด้วยโกจิต้านะครับ ว่าเป็น main หลักวันนี้ รอก่อนแล้วกัน โอ้โห แล้วโดนครับ ไม่เป็นไร เราบาดักตายครับ นี่ไง ดึงเวลาคลิปได้ดีใช่ไหม กด main ไปก่อนครับ เขากดการ์ดเขียวนะ นั่นแหละโซพานิเชอร์ยิงครับ เรียบร้อย โอเค เอาไหม เอาไหม เอาเกมใหม่ <laughs> มา โอ้โห โอ้ น้องกาฟิลนะครับ <laughs> คนเราเล่นเป็น Full แอล เอฟ อะไรกันนี่ มันจะไหวเหรอวะฮะน้อง แล้วเอา แอล เอฟ มาห้าตัวนะครับ กับแชมป้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วดาวมันไม่เยอะนะ มันจะร่วงเร็วไปไหมเนี่ย ฮะ โอเค เขากดแล้วนะ ดูว่าเขาตัวอะไรลงมาบ้างนะครับ ฟึบ ยู ไอ ครับ โอ้ เล่นตัดคอมโบนะ โอเค งั้นเดี๋ยวถ้า เอาเป็นว่าถ้าผมฆ่าเขาเหลือตัวเดียวเดี๋ยวผมจะกดยอมให้แล้วกันนะ ถือว่าเป็นการแบ่งแต้มแล้วกันนะ นี่ไงคนละครึ่งไง ถึงพี่ไม่ใช่ลุงพี่ก็มีนโยบายนะครับ <laughs> ไม่ใช่ละ โอเค เริ่มเกมแล้วครับ เป็นการเจอระหว่างโกคูบลูสีม่วงกับ ยู ไอ สีม่วงครับ แล้วน้องกาฟิลหลบไปก่อน อ่า เรียบร้อย จังหวะนี้มีศพแน่นอน โอเค ตัดคอมโบ เรียบร้อยครับ ยังไง โอ้โห เรียกว่า cover ทุกตัวเลยนะ อ่า พอก่อน ผ่อนเกมก่อน <laughs> เรียบร้อยครับ อ่า โกคูผลักมานะ อันที่จริงเนี่ย เอ่อ เราสามารถเร่งคินะครับ Cri Rate ให้มันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ มันมีอยู่วิธีหนึ่งก็คือ ไม้ม่วง Extreme นั่นเองนะครับ ไม้ม่วง Extreme ตอนกด main หรือการ์ดเขียวเนี่ย มันจะจะลดเวลาเปลี่ยนตัวให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ ก็คือเราจะสลับเอา buff บาดักเนี่ยสองครั้งนะครับ ก็จะได้เป็น สามสิบ สามสิบ เป็น หกสิบ นะครับ เออ มันก็น่าจะติดคีได้ดีกว่านี้นะ แต่ว่ามันทำคนทำไปเยอะแล้วไง มันไม่เท่นะ โอเค จังหวะนี้น้องกาฟิลเตะมาก่อน มายังไง ต่อเนื่องครับ โอเค ผมจะผ่อนเกมแล้วนะ เอาเลย หลบ โอเค น้องกาฟิลยังนิ่งอยู่ครับ ตีเราไม่เข้าเลยนะ โห พลังของการจัดทีม แอล เอฟ full ห้าตัวไปเลยไง โอเคครับ บาสมาครับ แล้วไลซิ่งรัดจากน้องกาฟิลนะ บาสมาครับ บาดักจะตายไหมนี่ โอเค อ่า แล้วเราเดาไม่ได้ครับ ยิงมาแล้วครับ เตะเข้ามา โอ้ โอ้แล้วสุดท้ายก็ตายอยู่ดีครับ บาดักของเรา โอ้โห ไม่ไหวนะครับ พลัง แอล เอฟ สองดาวนี่มันร้ายกาจยิ่งนัก แล้วเขา โอ้โห ยึกยักยึกยัก ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค นี่เนี่ย อ่า แล้วโชคดีที่เขามีการ์ดเขียวครับ ต่อคอมโบได้ต่อเนื่องนะ เอาว่ะ ดูน้องกาฟิวจับพิษชนะแย่ละ เอาจักเลยว่ะ มาแล้วครับ สลับโกจิต้าครับ ไม่ตายอยู่แล้ว เขาเอาจริงมันมี buff อะไรบวกกันบ้างวะ นอกจากแชมป้าที่ buff เขาเรียก buff อะไรวะ buff ให้กับ Godki นะครับ ตัวอื่นน่าจะไม่ได้นะ อ่า เขาต่อออกมานะ น้องน่าจะกด main นั่นไง แล้วน้องน่าจะสวนมาเลยนะครับ เพราะว่าเกณฑ์หลบไม่มี หือเรียบร้อยครับ โอเค น่าจะตายละ โหแรงมากนะโกจิต้า โอเค ตามสัญญากดยอมให้นะ แต่ถ้าน้องมาดูอยู่ก็คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์พี่ด้วยนะ <laughs> ขายของ มาครับ เกมนี้เป็นซุนแฟมนะ โอเค ดูว่าเราจะไปไหวหรือเปล่านะ ตัวเขาก็ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง มาครับ เจอเป็น Super saiyan สามก่อน นี่เนี่ย จังหวะเปลี่ยนตัวเราต้องเปลี่ยนพร้อมกันสองจังหวะนะ โอ้โห ไม่ได้ครับ เพื่อจะให้ buff คงอยู่ ติดต่อกันยาวๆนะครับ โอเค ต้องยอมเปลี่ยนแล้วว่ะ เพราะว่าโกคูบูเราบางมากนะ โอเครับบาดักก่อน เดี๋ยวเราเซตใหม่ได้นะ เราจะเซตจากบาดักไปโกคูบูก็ได้ครับ มันไม่ผิด กดการ์ดเขียวไปก่อน อ่า โดนไปก่อนจังหวะนี้ เรามาเซตทีมกันใหม่ครับ บาสไปครับ บาสไปต่อเนื่อง อีกหนึ่งที โอเค บาดักก็แรงนะ บาดักก็ได้ buff จากโกคูบูเหมือนกันนะ แต่ว่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ แปลงร่าง ปึ๊บ สลับ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ครับ โดนแล้วอะ จังหวะนี้ อืม จะล้มเหลวทุกคลิปไม่ได้นะ โอ้โห โดนมาครับ โอเค หมดคอมโบ ไหลกระแทกไปก่อนครับ โอ้โห แล้วเขากดเมนจังหวะนี้ป่ะ เฮ้ย โอเค เอาพุ่งมานะครับ โชคดีไปหน่อย สลับ โอเค จังหวะนี้ โอเค บัฟเหลือแปดวิ โอ้โห โดนเลยครับ คิดว่าเขาจะกด ว่าจะเผลอ แต่ไม่เผลอเลย ปึ๊บ อ่า จังหวะนี้แหละ สลับโกจิต้า ไลซิ่งรับไปเลยครับ ตอนนี้มีบัฟอยู่ประมาณสามวินะครับ ก็คือบัฟ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค แต่จังหวะนี้โกคูน่าจะตายละ เรียบร้อยครับ แล้วบัฟก็คงจะหมดต้องสลับใหม่อีกแล้วนะ มัน มันทำเพื่ออะไรผมยังงงๆอยู่เลยนะ เหมือนจะเหนื่อยตัวเองนะครับ <laughs> มันทำเพื่อให้ตัวเองเหนื่อย ยังไงไม่รู้อ่ะ หลบสวย บาสไป อ่า หมดแล้วครับ buff เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ บาสไปต่อ โอเคครับ ทำไมถึงรู้ว่า buff หมดตอนโกคูเปลี่ยน เพราะว่า buff ของโกคูเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่แค่ สิบ วินะครับ ก็คือถ้าโกคูสลับตัวออกก็เท่ากับระยะเวลาเปลี่ยนตัว สิบ วิพอดีนั่นเองนะ เราจะได้ไม่ต้องมานับให้เสียเวลานะ หลบได้สวยครับ โอเค บาสมาแรงมาก โอ้จะทนได้หรือไม่ครับ โกคูสายฟรี เรียบร้อยครับ ต้องยอมปล่อยนะ ไม่งั้นเสียบาดักไม่คุ้มนะ ยอมเสียตัวนี้ดีกว่า นี่ครับคือความ คือความทรมานตัวเอง ผมจะ <laughs> ทำไปเพื่ออะไรวะเนี่ย ไหลกระแทกไปก่อนโดนครับ บาสไป ยังไม่ได้เห็นแบบโจ่งแจ้งนะ เอาจริงๆ Cri Rate มันก็แค่ติดบ่อยขึ้นนะ มันไม่มีความแรงเพิ่มขึ้นนะ มันอยู่ที่ cri damage นะครับ ถ้าอยากให้แรงแบบถึงใจก็ใส่ base cri แล้วก็ใส่เบจิต้าเหลืองที่ผมใส่นะ แบบนั้นนะถึงจะได้ความแรงครับ แต่ผมแค่ใส่สองตัวนี้มาเพื่อให้มันติดบ่อยขึ้น พลาดว่ะ โอ้ Rising Rush เลยเหรอพี่ โกฮังยังไม่กด main ด้วยนะ บาดักผมจะรอดไหมเนี่ย อ่า ลัคกี้ ยังไม่ตายครับ ยังไม่ตายสนิท ฮึบ บาสไป โอเค เราต้องกด main เพื่อดูแอนิเมชันผมละ อ้าวไม่กดเหรอ แปลกแฮะ อ่า กดแล้วครับ แต่ว่ากดจังหวะนี้ ผมหลบได้นะ โอ้โห แต่ว่าพอขึ้นเต่า เฮ้ย โอเค กดไปเลยครับ เอาเกมหลบฟรี อ่า แต่โดนด้วย สวย ยิงกระแทกเข้าไปครับ โอ้โห แรงอยู่นะ ได้มาเกือบครึ่งหลอดครับ แต่ว่าโกโกฮังนี่มันยังมี buff ไอ้นี่นะ ยกเลิกแพ้สี่นะครับ ค่อยๆตอด อ้าว เอ้า ยัง Super saiyan สามยังไม่ตายอ่ะ ตอนแรกคิดว่าเหลือโกฮังตัวเดียว เออ ลืม เพลินไปหน่อย กด main โอเค ตายครับ จังหวะนี้ เอาล่ะ โอ้โห ใบเดียวครับ ติดคิเท่านั้นครับ เก้าแสนนะครับ ติดอย่างนี้สักสามใบนะครับ บอกเลยว่าตายทุกตัว อือหือ บาสมานะ บาสเลยครับ สลับบาดักครับ ตอนนี้โกฮังน่าจะหมด buff ยกเลิกแพ้สี่แล้ว อ้าว หลุด combo โอ้โห ไม่ได้ อ่า หมดการ์ดแล้ว กดการ์ดเขียวก่อนครับ เอาเลือด อ่า เขาสวนมานะครับ จังหวะนี้โดนไม่โดนไม่เป็นไรครับ ยังไงถ้าเราพลาดเราตายเราก็ อ่า แต่ว่าเราปล่อยทันนะครับ จับโยนการ์ดฟ้าไปเลยครับ ยิง โอเค จี จี ครับ โอเค เจอเป็น track Future นะครับ เป็นอีก track หนึ่งที่ค่อนข้างจะฮอตอยู่เหมือนกัน มา ขอร้องหน่อย ยังไม่ติดเลยสักคลิป ปึ๊บ อ่ากะจะรอ strike ทะลุบาสมานะครับแต่ว่าทำไม่สำเร็จ จังหวะนี้ การ์ดหมดว่ะ โอเคนี่แหละ double buff พลังของ double buff ยังไงล่ะ ไม่ไหวหรอกโอ้โหแรงมาก เอาไปกินซะโซพานิเทอร์ <laughs> ขอแค่ติดคีย์ครับสามล้านหก damage อะไรกันนี่ แปลงร่างครับ มันติดคีย์แล้วมันมันจริงๆว่ะ สลับกด main หลบอีกหนึ่งทีโอเคสวยครับ ตอนนี้ปัญหาหลักของเราคือโกฮังเหลืองนะครับมันจะ cover ตัดการ์ดนะครับทำให้เรา เขาเรียกว่าจังหวะที่เราเล่นสลับสองครั้งติดต่อกันเนี่ยทำให้ combo หมดนะนี่ไงการ์ดหมดอีกแล้ว เท่ากับจบเฮไงทุกคนแต่ว่าเราเอามันก่อนนะครับ ครั้งหน้าจะต้องไม่มีตัวปัญหานี่ ทุบเข้าไป ยิงอัดเข้าไปเรียบร้อยตายครับมาดักตัวนี้หลายกาด นี่ทำอะไรหรือ สลับโอ้ไม่ทัน โอ้ทำไมมันแรงจังวะ โอ้แล้วตายเลยโอ้โหพระเจ้าโคตรแรง ถามจริง เฮ้ยมันแรงไปเปล่าวะ กี่ดาวเนี่ยโอเค หลบได้สวยครับ อ้าว โอเคครับหลังจากที่อยู่ก็หลุดออกไปนะทุกคนผมก็หลุดมาหลายเกมแล้วนะน่าจะประมาณสามเกมแล้วแล้วก็โดนแบนไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะโคตรเอาเลย โอเคมาครับจังหวะนี้ผมก็เพิ่งคิดได้นะทำไมผมไม่ลงบาดักมาก่อนวะแล้วค่อยเอาโกคูบูนะครับเป็นไม้สองนะเพราะว่า buff ของบาดักมันมีสิบห้าวิไงอันนี้มีสิบวิอ่ะเออมันทำให้จังหวะการเล่นเวลามันเร่งเกินไปแล้วผมก็ทำเกมเสียนะ โอเคเราเพิ่งมาคิดได้ตอนนี้นะ แต่ก็อัดมาแล้วหลายเกม <laughs> ไม่เป็นไร ปึ๊บนี่ไง double buff ยังไง โอเคขอหน่อยขอหน่อยเถอะวะให้คลิปมันสำเร็จหน่อย โอ้โหโกจิต้า อืมมันจะได้ตีก็ไม่ได้ตีเนาะ ปึ๊บ โอ้โหหลบสวยอีกแม่เจ้าเก่งอะไรตอนนี้เนี่ย สลับครับรับ damage น้อยลง โอเค เขาสลับเหมือนกันครับ โอเคกะจังหวะเปลี่ยนตัวดีๆนะผมจะ สลับพร้อมกันสองตัวติดเลยครับ แต่ก็เสี่ยงแพ้เยอะมาก โอเคเหลือสามวิน่าจะได้อยู่อ่าแล้วโดนครับ สไตล์ไปก่อนครับบาดักได้คิ สิบเปอร์เซ็นต์ จากโกคูบูนะ มาแล้ว buff สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฉัน นี่ไง สุดยอดไปเลย ต่อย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 ตัวนี้ไม่เอาครับตัวนี้ไม่เล่นด้วยครับ พลาดมาก็ตายนะโกจิต้าบลู หมายถึงธาตุสีฟ้านะ <laughs> สวยสายไป โอ้แต่ว่า buff สามสิบเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว ไม่นะ ฉันต้องเปลี่ยนอีกแล้วอย่างนั้นเลย กดการ์ดเขียวไปก่อนเพิ่มคีเพิ่มเลือดครับ บาสไป หลบ อือโอ้แล้วการ์ดเต็มมือด้วย ทิ้ง main ไม่ได้ครับ ต้อง cancel ทิ้งก่อนอ่าได้การ์ด ultimate มาแล้ว เอาไว้ตอนพลาดครับ อืมไม่ได้ครับ เสียดายจัดเลย เราโดนเปิดมาก่อนครับ โดนเตะมาอีก โอ้ขอขอต่อการ์ดหน่อย โอ้ Rising Rush เลยว่ะเรียบร้อยคลิปนี้กูได้ double buff อยู่สามวิแล้วที่เหลือก็เหลือสองตัวนะทุกคน ถือว่าไม่สำเร็จแล้วก็ไม่แนะนำให้ทำเท่าไหร่นะ ไปทำเป็นในนี่ดีกว่าอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเดาถูกยังยังมีหวัง กลับมาอีกครั้งครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยไหลกระแทกไปก่อนจังหวะนี้เอาล่ะ Rising Rush ได้แล้วสลับโกจิต้าก่อนกอดก่อนครับดึงเวลาเปลี่ยนตัวให้กับเพื่อนร่วมทีม โอ้โหแล้วจังหวะนี้เปลี่ยนมาแบบนี้เอาไปกินซะ Soul Punisher แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แตกติดเฟนด้วย กด main ครับ ยังไง บัสชนครับโอ้โห อีกใบหนึ่งอื้อหือ หลบ ไหลกระแทกโอ้โหโดนสวนมาแบบนี้ โอเคเราช่วยกันแชร์ damage กันก่อนครับ โอเคน่าจะพอละเดี๋ยวเราตายนะ กด main เอ้ยเอ้ยนี่กูเปลี่ยนตัวไม่ได้เรียบร้อยครับไม่ให้เปลี่ยนตัว <laughs> ไอ้ตายไหมนี่ มาแล้ว โอ้โหกระหน่ำยิงแบบโอ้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 โหไม่ตายเหลือปิดหนึ่งโอ้ตาย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวตื่นเต้น โอ้โดนต่อยมาเสียโกจิต้าไปแล้ว โอเคเขากดการ์ดเขียวแล้วเหมือนจะทำการใหญ่การ์ดฟ้าอีกแล้วเหรอ ยังไง ไหลกระแทกรอบนี้โดนครับ cancel ไปก่อน ไหลอีกทีนึง ฮึบ ฮึบ การ์ดเขียว โอเคได้เวลาละ ได้เวลาฮีโร่สตาร์ไป โอ้โหเกมหน่วงตอนกูต่อการ์ดตลอดเลยโอเค อ่า Rising Rush เลยครับ เสียดายโกจิต้าตายไปก่อนนะทุกคน เรียกได้ว่าโดนการ์ดฟ้าพิมหารุนแรง ร่วงเลย บาสซ้ำไปครับโกจิต้าต้องตายแล้วโอเคจะได้เล่นง่ายนะครับบาดักเราจะได้เล่นง่ายนะเพราะว่า ไอตัวนี้มันดักสีเราอยู่นะทำให้เราทำ damage ได้น้อยลงตอนเจอกับมันนะครับแล้วก็โดน damage เยอะขึ้น ตอนนี้เขาเหลือตัวเดียวแล้ว ปึ๊บ นี่เนี่ยปึ๊บหลบไม่ทัน เออขอโทษ โดนครับแรงจังวะน่าทำเซนไคสุดๆลูกรักตอนยังไม่ย้อมสีเป็นสีฟ้าอย่างนั้น สลับครับ มาดิหัวทองปะทะหัวทองไปก่อน Super saiyan ในตำนานปะทะฟิวชั่นในตำนานไล่กระแทกอือ อีกทีหนึ่งไหมล่ะ โอเครออยู่แล้วตายไปครับ นี่ไงพลัง Cri Rate สิบเปอร์เซ็นต์จากโกคูบู มันมีอยู่จริงครับ ตายไป โอเคก็น่าจะจบเกมละ โอเคก็ขอขอปิดซีรีส์คลิปทรมานตัวเองแต่เพียงเท่านี้นะทุกคน <laughs>